การตรวจสอบความงอกถั่วลิสงอย่างง่ายวิธีการเพราะและประเมินความงอกวัสดุอุปกรณ์สุ่มเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงจำนวน4ชุด50เมล็ดต่อชุดภาชนะสำหรับเพาะมีความสูง8-15ซนติเมตรขึ้นไปเช่นกล่องพลาสติกขันการะมังเป็นต้นวัสดุเพาะเช่นทรายขี้เท่าแกลบดิน วิธีการเพราะเมล็ดเตรียมทรายสำหรับเพาะโดยล่อนสิ่งเจือปนออกตากแดดประมาณ1-2แดดเพื่อทำการฆ่าเชื้อโรคทั้งนี้อาจใช้วัสดุเพาะชนิดอื่นเช่นดินปลูกหรือขี้เท่าแก็บแทนได้ผสมทรายกับน้ำคลุกเคล้าให้เข้ากันดีทดสอบด้วยการใช้มือกามวัสดุเพาะซึ่งทรายจับตัวเป็นก้อนไม่ล่วงหล่นจากมือและไม่มีน้ำไหลาตามง่ามมือแสดงว่าทรายนั้น สามารถนำมาใช้ได้นำวัสดุเพาะที่อิ่มตัวด้วยน้ำใส่ภาชนะให้สูงประมาณ2เท่าของขนาดความกว้างของเมล็ดขีดล่องหรือเจาะช่องด้วยวัสดุปลายแหลมแล้ววางหรือหยอดเมล็ดจํานวน50เมล็ดต่อภาชนะทำทั้งหมด4ซ้ำใช้ทรายหรือวัสดุเพาะที่อิ่มน้ำกบด้านบนเมล็ดที่เพาะ ความหนาประมาณ2เซนติเมตรคุมด้วยถุงพลาสติกหรือปิดฝาภาชนะที่ใช้เพาะหรือใช้กระดาษหนังสือพิมพ์สะอาดชุบน้ำปิดด้านบนเพื่อป้องกันการละเหยของน้ำในวัสดุเพาะไมาเหตุกรณีปิดด้วยกระดาษให้นำกระดาษออก3วันหลังเพาะหรือจนกว่าเมล็ดจ,จะเริ่มงอกถ้าพบว่าวัสดุเพาะแห้งต้องลดน้ำให้ชุ่มเสมอหลังการเพราะ7-10วัน จึงนับจํานวนต้นอ่อนงอกปกติดังภาพที่1เพื่อคํานวณเปอร์เซนต์ความงอกมเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงที่จะนำไปปลูกในแปลงควรม,มีความงอก70%เนขึ้นไปภาพที่1กลักษณะต้นอ่อนปกติขอต้นอ่อนผีปกติคอมเมล็ดสดไม่งอกและงอมะเมล็ดตายของมเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรดังนี้ศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชพิษณุโลกโทรศัพท์055313112กองวิจัยพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชโทรศัพท์029407129